สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเลขเด่นดวงดีอาจารย์ศรีเมืองเอกนะคะทุกๆสิบหกวันเรามาเจอกันวันที่สิบหกธันวาจะมาดูว่าท่านไหนนั้นมีโชคกันบ้างนะคะจากลูกเต๋าของ แม่ผีเสื้อสมุทรอุเยอเยปะชดะอุเยอเยปะชดะอุเยอเยปะชดะซื้อตัวไหนขอให้ปะขอให้โดนขอให้รวยไปด้วยกันนะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์วันอาทิตย์โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันอาทิตย์โชคจะได้จากเลขรถค่ะรถเก่ารถใหม่ได้หมดหรือรถของท่านมีหลายคันที่ไปประสบอุบัติเหตุมาโดนเฉี่ยวโดนชนนะคะบางท่านบอกไม่มีรถทำไงไปเจอรถชนรถเฉี่ยวตามถนนหนทางเห็นรถสวยเลขสวยได้ดูข่าวเกี่ยวกับรถชนรถอุบัติเหตุก็ได้เช่นกันนะคะรถแท็กซี่รถมอเตอร์ไซค์รถสองแถวรถทัวร์รถตู้ได้หมดนะคะแล้วก็เลขบ้านเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์จากเด็กบอกกุมารให้ก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์โชคจะมีเลขเจ็ดมีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งเลขศูนย์สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ฟังท้ายๆรายการนะคะว่ามีเลขอะไรบ้าง สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันจันทร์โชคบอกว่าจะได้จากอายุแฟนพศเกิดแฟนบางท่านบอกไม่มีแฟนใครก็ได้ที่อยู่บ้านเดียวกันนะคะลองถามเขาดูเขาอายุเท่าไหร่คนที่เรารักเจ้าที่ให้โชคจุดธูปสั้นธูปยาวเป็นโค้งเป็นงอก็ได้นะคะหรือไม่เลขที่บ้านของท่านนะคะเลขเด่นนั้นมีเลขหกเลขเก้าเลขห้า สามตัวมาหนึ่งตัวค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันอังคารโชคนั้นเขาบอกว่าจะได้จากเลขรถใหม่ท่านซื้อรถใหม่ป้ายแดงถ้าไม่ดีรถป้ายแดงเห็นใครผ่านมาหน้าบ้านจอดหน้าบ้านไปถนนหนทางไปเจอรถป้ายแดงเลขสวยก็ลองติดไว้ก็ได้เช่นกันหรือท่านไปบวชไปถือศีลไปได้กับที่วัดแม่ชีบอกหรือผู้หญิงที่ไปบวชด้วยกันบอกให้ก็ได้เช่นกันหรือแม่อุมาเมื่อกวนอิมอยู่บนบ้านก็ลองไปดูใต้ฐานนะคะอาจจะมีเลขเลข serial number เวลาท่านบวงสรวงปลุกเสกนะคะจะมีเลขตรงนั้นนะคะเลขหนึ่ง เลขหนึ่งเลขเก้าเลขสองสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันพุธกลางวันโชคจะได้จากคนท้องผู้หญิงเข่าอวบนะคะคนท้องผู้หญิงเข่าอวบหรือนางไม้นางตะเคียนใกล้บ้านใกล้วัดได้หมดนะคะคุณอาจจะไปซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้าซื้อของชิ้นใหญ่เข้าบ้านลองดูเบอร์ว่าเป็นเบอร์อะไรราคาเท่าไหร่นะคะจะได้โชคจากตรงนั้นค่ะเลขนั้นมีสองมีหนึ่งมีหก สามตัวมาหนึ่งตัวค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน เลขนั้นจะได้จากการที่ท่านไปทำบุญไปทำบุญที่วัดไหนเสี่ยงเซียมซีนะคะก็จะได้จากเลขเสี่ยงเซียมซีขันน้ำมนต์ก็ได้นะคะหรือไปทำบุญบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนไปบวชพระบวชเณรบ้านเพื่อนลูกเพื่อนได้หมดเด็กบอกกุมารให้นะคะถ้ามีกุมารหรือเด็กเขียนศูนย์ถึงเก้าใส่ภาชนะถ้าเป็นกุมารคุณก็หยิบขึ้นมาก็ได้หรือให้เด็กให้ลูกหลานหยิบก็ได้เช่นกันนะคะจะได้โชคจากตรงนั้นเลขนั้นมีห้ามีศูนย์มีสอง สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี โชคจะได้จากท่านไปงานศพไปงานขาวดำนะคะงานศพงานขาวดำอายุฝาโรงนะคะได้หมดบัตรคิวไปโรงพยาบาลไปธนาคารบัตร เอ ที เอ็ม ท้ายบัตรประชาชนเลขที่ท่านคำนวณก็ได้เช่นกันเลขนั้นมีหนึ่งมีสามมีสี่ สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันศุกร์โชคจะได้จากอายุแม่พศเกิดแม่อายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อนะคะได้หมดแล้วก็จะได้จากปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาถ้าท่านไปขอไปหาท่านนั่งรถคันนั้นไปก็ซื้อรถคันนั้นที่ท่านเดินทางไปนะคะเลขนั้นมีสามมีสี่มีเจ็ดสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันเสาร์จะได้จากท้ายเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่ที่ท่านไปซื้อมาเบอร์สวยก็ลองไว้หรือไม่มีมีเบอร์เดียวหรือมีหลายเบอร์เบอร์ไหนออกแล้วเบอร์ไหนยังไม่ออกก็ลอง ไว้นะคะเลขที่บ้านค่ะให้โชคเจ้าที่ให้โชคเลขรถเลขนั้นมีหนึ่งมีเจ็ดมีเก้านะคะขอให้โชคดีดวงของท่านทั้งแปดวันนะคะเลขเด่นที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้วันที่สิบหกธันวานะคะข้างบนเด่นแปดเด่นห้ารองสามดับสี่ชนเด่นนะคะข้างล่างเด่นเจ็ดเด่นสองรองหกดับหนึ่งชนเด่นเลขดับมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มาก็ได้เช่นกันนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามอาจารย์ศรีนะคะแชร์ให้เพื่อนนะคะกดไลค์กดแชร์ติดตามอาจารย์ตลอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีรวมทั้งท่านที่โทรมาเปิดดวงกับอาจารย์ศรีนะคะสามร้อยถามได้ทุกเรื่องเก้าสิบเก้า สองคำถาม สี่สิบเก้า บาท หนึ่งคำถามขอบคุณที่ติดตามไปในเพจขอบคุณที่ติดตามไปในกลุ่มปิดเลขเด่นดวงดีนะคะชื่อเดียวกันหมดจะได้หาง่ายๆเนาะ ขอบคุณที่ไปเป็นเพื่อนอาจารย์ที่ใน Facebook ขอบคุณที่ไว้วางใจอาจารย์เข้าไปขออาจารย์ทำคู่โต๊ดให้ทุกงวดจะทำให้ฟรีท่านละสองชุดนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีค่ะรักทุกท่านนะรวยๆเฮงๆค่ะ